สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขตารางดำหรือหวยอาจารย์ธีระเดช งวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่น สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง นำเลขเด่นของเลขตารางดำมาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง แปด สอง ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด สี่ ศูนย์ หก แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ นำมาเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขที่ชนกัน ชุดสามตัว หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก หก สี่ ศูนย์ ชุดสองตัว หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง เทียบชนลาภผลพูนทวี ชนกับชุดตัวเลขสองตัว แปด สอง แปด หก เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก สี่ หก แปด หก เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ ชนกับชุดสองตัว สอง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หก สี่ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ